สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับมาดูบ้านเล็กกันค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กไปเดินเล่นกันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่า วันนี้วันจันทร์แล้วก็ เล็กไม่ได้ไปทำงานทั้งเดือนหนึ่งเลยเนี่ย เพราะเขาปิดที่ทำงาน เพราะว่าโควิด กันเนี่ย แล้ว ลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนกัน เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนกันทำ เรียนที่บ้าน ออนไลน์เรียนที่บ้านออนไลน์ แล้วก็ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้กันค่ะ ก็เลยออกมาเดินเล่นนิดหน่อย เพราะว่าเขาจะ เครียดมากเครียดแล้วก็คิดมากโรงเรียนอะไรเงี้ย ให้เขาออกมาข้างนอกมาเดินเล่นกันอะไรอย่างงี้จะได้ สบายด้วยแล้วก็ อยาก มาดูว่าเด็กเขาทำอะไรกัน โอ้นี่มัดเลน นี่เมื่อคืนนี้หิมะลงนิดหน่อยนะคะ แต่จะละลายหมดแล้วเนี่ย เด็กมา ขึ้นเล่นฮาฟที่เยอรมันเขาบอก Hooverboard แต่เมืองไทยเล็กไม่รู้ว่าอะไรเนี่ย อากาศดีแต่เย็นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าหนาวด้วยประมาณ-1-2 องศาเนี่ย เสียดายหิมะไม่ตกเยอะเพราะเด็กชอบเล่นหิมะมาก <laughs> นี่เขา ทำหิมะก้อนเล็กนิดเดียว <laughs> โอเค เด็กเขาเล่นเก่งเขาขับเล่นเก่งเนี่ยเล็ก เล็กเล่นไม่เป็นนะเนี่ย <laughs> พาเขาเดินเล่นนิดหน่อย สมองเขาจะได้ โล่งมั่งคิดจะเรียนเยอะ ดูถ้ามองดูเนี่ยเขาเหมือนกับ ขับง่ายมากเลย ขับง่ายแล้วก็ ทำได้ยังไงเนี่ยเอา เล็กทำไม่ได้ <laughs> เล็กคิดว่าเล็กทำไม่ได้เล็กขับไม่ได้ เพราะว่าดูเหมือนง่ายมาก ดูสิเขาหมุนได้ด้วย เดี๋ยวเล็กจะลองมั่ง มาดูกันไหมว่าเล็กจะลองล่ะเล็กจะขับเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวเล็กถามเขาก่อนว่าเขาเล็กขับได้หรือเปล่า Kinder darf ich auch mal probieren? เขาบอกให้ขับได้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเล็กคงว่าเล็กขับไม่เป็น ต้องให้เขามาช่วยจับ ใครจะจับ <laughs> ไม่เป็น Oh my god
Kann gerade bleiben, wenn du nach vorne willst, nach vorne lehnen.
Warte, warte.
Mama, nach vorne lehnen.
Falsche Richtung, Mama.
Ah, okay, so.
Ja.
Ah, okay.
<laughs>
Und wie drehe ich? Wie wende ich?
Ja, in die Richtung.
Hallo! Oh.
Leo, ich brauch mal deine Hand kurz.
Okay.
Warte.
ฮัลโหล โอ้ยขับยากมากเลยเพราะว่าต้องยืนตรงๆ แล้วก็ ต้องทำขาเนี่ย ถ้าไปข้างหน้าเขาจะขับไปข้างหน้า แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ต้องทำกับขาหมดเลยเนี่ย ยากมากแต่สนุกเหมือนกันนะ ถ้าขับเป็นแรงเร็วกว่านี้ก็คงจะสนุกแต่ตอนนี้ระวังระวังก่อน <laughs> ล่ะ
Da oben ist eine Wolke.
Hinten raussteigen.
แล้วต้องลง <laughs> ลงต้องล่างข้างหลังออกลงข้างหลัง ลูกบอกว่าลงข้างหลัง ถ้าลงข้างหน้าเนี่ยเขาจะขว้างเราตกเลยแล้วเจ็บมากด้วยไม่กล้า <laughs> เดี๋ยวเรา
Hinten einsteigen.
จับมือหน่อย จับมือ
Mama, du fährst rückwärts.
Kannst du mir Hand festhalten? Das ist, okay. ดูดูดูเห็นไหมโอ้โอเค ขนาดนี้ละค่ะ บ๊ายบาย